ดูคลิปนี้แล้วคุณจะไม่โดนมิจฉาชีพหลอกเอาเงินคุณไปอีกอย่างน้อย 1 ปีนะครับ ก็ต้องพูดถึงเรื่องมิจฉาชีพเลยนะครับ โดยเฉพาะมิจฉาชีพเรื่องกู้เงินนะครับ ซึ่งหลอกเงินคนไทยไปทุกวันเลยนะ แล้วบอกเลยว่าไม่มีทีท่าว่าจะจบ มีคนมาปรึกษาผมเรื่องนี้ทุกวันเลยว่าต้องทำยังไงบ้าง ผมเองก็ช่วยที่ผมทำได้นะครับ โดยคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามิจฉาชีพที่ผมเจอมาถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมจะพูดเฉพาะมิจฉาชีพเรื่องกู้เงินนะ ส่วนเรื่องการหลอกลงทุนทำอย่างอื่นเนี่ยผมยังไม่พูดถึงละกัน เพราะว่ามันเยอะมากๆเลยนะครับ และคำแนะนำที่ทำให้คุณเนี่ยจะไม่โดนมิจฉาชีพหลอกในอนาคตนะครับ ซึ่งอาจจะพอช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ก็ช่องนี้เป็นช่องที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อเป็นหลักเลยนะครับนะ ใครสนใจเรื่องสินเชื่อเนี่ยและถูกกฎหมายเนี่ยก็สามารถกดติดตามช่องนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็บอกนิดนึงนะครับ ตอนนี้มันมีมิจฉาชีพเนี่ยเอาคลิปผมไปใช้เอาไปตัดต่อนะครับ คุณต้องดูในช่องผ่อนยืมกู้ออมเท่านั้นนะครับนะ ถ้าคุณเจอผมในช่องอื่นเนี่ยโอกาสสูงมากๆเลยนะครับ ที่จะเป็นมิจฉาชีพนะ ปกตินะครับสินเชื่อจะไม่มีการสมัครผ่านไลน์ข้อความ Facebook อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ คุณต้องสมัครผ่านแอป หรือว่าเว็บไซต์ลงทะเบียนให้เขาติดต่อกลับมานะครับ หรือว่าไปที่ธนาคารนะครับนะ เข้าใจตรงกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสมัครผ่านไลน์หรืออะไรก็ตามนะ แล้วสุดท้ายนะครับเขาเรียกร้องให้คุณจ่ายเงินอะไรก่อนสักอย่างหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียม ค่าแก้ไขเลขที่บัญชี ค่าแก้ไขชื่อนามสกุล ค่าแก้ไขอะไรสักอย่าง ค่านู่นค่านี่อะไรประมาณเนี้ย หรือพูดง่ายๆคือวางเงินก่อน หรือคุณต้องจ่ายเงินก่อนประมาณเนี้ย คือคุณต้องยุ่งกับเงินที่คุณมีก่อนเนี่ย นั่นคือมิจฉาชีพ 100% นะครับ คุณเลิกคุยเลยนะครับ แล้วก็บล็อกไปทำบัตรประชาชนใหม่แค่นั้นก็คือจบนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะ ส่วนเรื่องที่เขาขู่จะฟ้องนู่นฟ้องนี่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ไอ้พวกนี้มันฟ้องอะไรไม่ได้นะครับนะ โดยเบื้องต้นแล้วนะครับ มิจฉาชีพเนี่ยจะหลอกเอาเงิน 2 วิธีนะครับ ก็คือ 1 ให้เราโอนให้เขาเนี่ยเข้าบัญชีหน้าม้า อันที่2เนี่ยคือให้เราติดตั้งแอปดูดเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังทีละอย่างละกัน โดยวิธีการหลอกให้เราโอนบัญชีหน้าม้าเนี่ยคือการที่มิจฉาชีพเนี่ยจะล่อเหยื่อมาติดกับง่ายๆนะครับ อย่างเช่น ใครก็กู้ได้ ไม่ต้องมีรายได้ก็กู้ได้ ผ่านทุกคนวงเงินสูงสุดหลักล้านอะไรแบบเนี้ย ซึ่งผมบอกเลยนะว่าคุณแยกไม่ออกหรอกว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมนะครับ เพราะมันเหมือนกันมากๆ นอกจากว่าคุณเชี่ยวชาญระดับหนึ่ง คุณรู้เรื่องรายละเอียดระดับหนึ่งเนี่ย คุณจะเริ่มแยกออกนะ ก็อย่างอันเนี้ยผมยกตัวอย่างให้คุณดูแล้วกัน Money Hub ซึ่งตัวเนี้ยที่คุณเห็นนะครับ เป็นมิจฉาชีพแฝงตัวมานะครับ ไม่ใช่ Money Hub ตัวจริงนะ ถ้าคุณคิดจะกู้กับ Money Hub คุณก็ต้องไปโหลดแอปใน Play Store หรือ App Store เท่านั้นนะครับ ไม่มีการสมัครผ่าน LINE Facebook เว็บไซต์หรือข้อความเลยนะครับ เนี่ยหรืออย่างตัวอย่างนะครับ C Money เอาคลิปผมไปใช้นะครับ แล้วแปะโลโก้เอาคำว่า C Money มาแอบอ้างอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือมิจฉาชีพเนี่ยเอา C Money ที่เป็นบริษัทเนี่ยมาแอบอ้างเสร็จ แล้วก็เอาผมแอบอ้างอีกทีหนึ่งนะครับ หรือพูดง่ายๆคือมิจฉาชีพเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเลยประมาณนั้นนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าคุณไม่ได้กู้บ่อยหรือว่าเชี่ยวชาญติดตามเรื่องนี้มากๆนะครับ บอกเลยว่ามันโดนแน่นอนอ่ะ ขนาดผมเนี่ยบอกแทบทุกคลิปแล้วนะครับว่าอย่าสมัครผ่าน LINE Facebook TikTok เนี่ยก็ยังมีคนมาถามทุกวันเลยนะครับ ถามในคลิปที่ผมพูดด้วยซ้ำนะครับนะ ก็ดูแลตัวเองกันดีๆแล้วกันนะ สำหรับรูปแบบการหลอกนะครับ ก็จะคล้ายกันเลยนะครับ คือเบื้องต้นเนี่ยมักจะให้ติดต่อผ่านไลน์ข้อความ Facebook TikTok อะไรเนี่ย แล้วก็จะให้โหลดแอปมาให้เราสมัคร หรือว่าสมัครทางเว็บไซต์นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย ก็จะอ้างสินเชื่อถูกกฎหมายเป็นหลักนะครับ และสินเชื่อถูกกฎหมายเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ ต้องเช็คให้ดีๆนะหลังๆมาผมจะพยายามบอกด้วยนะครับว่าเนี่ยสมัครที่ไหนนะครับ แล้วก็บอกด้วยนะว่าระวังมิจฉาชีพเอาคลิปไปตัดต่อด้วย สำหรับคนที่พลาดไปแล้วนะครับโดนมิจฉาชีพแล้วยังไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งมิจฉาชีพเนี่ยโดยพื้นฐานนะครับเขาจะขอเอกสารต่างๆ เหมือนสินเชื่อตัวจริงเลยนะครับทำให้เราคิดว่าสินเชื่อตัวเนี้ยมันถูกต้องแน่นอนอะ และเขาจะเอาเอกสารมาให้ดูด้วยนะครับ ว่าเนี่ยเขาอ่ะเป็นพนักงานตัวจริงนะครับ เป็นสินเชื่อจริงนะครับ มีการจดทะเบียนบริษัทเขาเป็นพนักงาน มีรูปถ่าย พร้อมบัตรพนักงานครบทุกอย่างนะครับ มีการส่ง location มาให้ดูด้วยนะ ผมบอกเลยนะครับว่าทุกอย่างที่เขาส่งมาให้ดูเนี่ย มันเป็นของจริงแต่ ใครอะนึกออกใช่ปะอย่างเช่นสมมตินะครับ ตอนนี้ผมเป็นมิจฉาชีพอะ ผมอาจจะไปโหลดมา Money Hub เอาผมทำงานใน Money Hub นะครับไปโหลดมา C Money เอ้ยผมทำงานใน C Money นะครับนึกออกปะใครทำก็ได้นะครับ คุณเองก็ทำได้นะ พูดตรงๆเลยนะครับ แต่อย่าทำนะ เลว <laughs> บอกตรงเลยแล้วกันนะ ดังนั้นพวกนี้ใครทำเนี่ยทำได้หมดนะครับ Photoshop ได้หน่อยเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับตัดต่อแป๊บเดียวแหละพวกนี้ อย่าไปเชื่อเพียงแค่ว่าเขาเอารูปถ่ายมายืนยันอะไรพวกนี้นะครับนะ นอกจากนั้นนะครับบางมิจฉาชีพก็จะหลอกต่อด้วยนะครับ อย่างเช่นบอกว่าแอปที่ถูกกฎหมายแอปที่มันถูกต้องจริงๆเนี่ยที่มันอยู่ใน Play Store อะไรพวกนี้ มิจฉาชีพจะบอกว่าแอปนั้นเป็นแอปดูดเงิน อย่าไปโหลดนะนึกออกปะอันนี้ก็เจอเหมือนกันนะครับนะเพื่อทำให้ตัวเองดูเป็นของจริงมากขึ้นอีก นึกออกปะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องการทำสัญญานะครับ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการหลอกแล้วนะครับนะ โดยเริ่มต้นเนี่ยเขาจะให้เราเซ็นอะไรทั่วไปนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่ได้อ่านสัญญากัน พอไม่ได้อ่านปั๊บเนี่ยหรือว่าบางทีรูปมันไม่ชัดเนี่ย ทำให้เราพลาดไงบางทีสัญญาจะชอบเขียนนะอย่างเช่น ให้โอนเงินค่าธรรมเนียมก่อน ถ้าโอนช้าภายใน1ชั่วโมงต้องจ่ายค่าปรับเพิ่ม ถ้ายกเลิกต้องจ่ายค่าปรับเพิ่มอีก ถ้าไม่จ่ายต้องติดคุกติดเครดิตบูโรนึกออกปะเขาเขียนอย่างเงี้ยในสัญญาแต่เราไม่ได้อ่านไง นี่คือปัญหานะครับ อันเนี้ยเขาเขียนไว้สำหรับขู่เหยื่อนะเวลาไม่ยอมโอนเงินมานะครับ บอกว่าเฮ้ยคุณทำสัญญาไปแล้ว คุณเซ็นสัญญาไปแล้วนะ ถ้าคุณไม่โอนเงินมาเนี่ยคุณติดคุกนะแบบเนี้ยซึ่งบอกตรงนี้เลยนะครับว่าสัญญาพวกนี้มันไม่เป็นธรรมนะครับ และมันผิดกฎหมาย ดังนั้นมันไม่สามารถเอามาใช้ฟ้องร้องได้เลยนะครับ หรือพูดง่ายๆนะครับ สัญญาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นโมฆะนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องการติดหนี้อะไรพวกนี้ไม่มีกฎหมายข้อไหนที่จะให้ตำรวจเนี่ยมาลากเราเข้าคุกนะครับนะ มันเป็นคดีแพ่ง ไม่มีการแบบตำรวจมาล้อมหน้าบ้านแล้วก็จับเรายิงเราอะไรไม่มีนะครับมิจฉาชีพเขาขู่นะอยากให้ออกนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับมิจฉาชีพเนี่ยเขาก็จะขอให้เราโอนเงินนั่นเองนะครับ จบ ทีนี้มาถามต่อนะครับ ว่าทำยังไงต่อนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณถึงตรงนี้แล้วนะครับนะ วิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับ คือเลิกคุยนะครับ เพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยเขาจะหลอกต่อไปเรื่อยๆ เขาจะขู่เราไปเรื่อยๆนะครับ หลายคนที่มาถามผมเนี่ยเขาเสียเงินหลัก 70,000 หลักแสนเลยนะครับนะ เพราะว่ามิจฉาชีพก็ขู่จาก 500 บาท แล้วก็เพิ่มมาเป็น 1,000 บาท 2,000 บาท 10,000 บาท อะไรประมาณเนี้ย ก็จะมีค่าธรรมเนียมมั่งค่าปรับไม่แจ้งโอนก่อน ค่าโอน ค่าแก้ไขเลขที่บัญชี แล้วเขาก็จะบอกประมาณว่าเนี่ยโอนมาก่อนโอนมาก่อน แล้วสุดท้ายเดี๋ยวเขาจะคืนเงินให้กับเงินที่เราจะกู้ทีเดียวนะครับ นึกออกใช่ปะเขาก็จะหลอกให้เราโอนไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว พอถึงจุดหนึ่งปั๊บเราเริ่มแบบเสียดายเงินที่เราโอนไปอ่ะ เราก็เลยกลายเป็นว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เงินคืนทั้งหมดนะ คุณต้องโอนเงินมาเพิ่มอีก ก็เชื่ออีก ก็ที่เห็นเนี่ยเสียเป็นหลักหมื่นหลักแสนเลยเนี่ย ก็เป็นเพราะเรื่องพวกนี้แหละครับ มิจฉาชีพเขามีจิตวิทยาสูงมากนะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าเขาบอกให้โอนปั๊บสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ เลิกคุย บล็อกทุกอย่าง ใครโทรมาตัดสายทิ้ง ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องยุ่งอะไร ไปทำบัตรประชาชนใหม่ และปิดบัญชีธนาคารที่คุณโอนให้กับเขานะครับนะ แค่นั้นเองนะครับ มันก็จะจบ นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครโอนไปแล้ว โอกาสที่คุณจะได้คืนน้อยมากๆนะครับ ถึงคุณจะได้คืนไม่ได้คืนอ่ะเอาจริงๆผมว่าไม่ได้คืนอ่ะ ทำได้เต็มที่นะครับ คือคุณไปแจ้งจับบัญชีหน้าม้าเท่านั้นเองนะครับนะ อีกกรณีหนึ่งนะครับ คือหลอกให้เราติดตั้งแอปดูดเงินนะครับ ซึ่งเขาอ่ะก็จะมีวิธีทำให้เราอ่ะเผลอติดตั้งแอปไปนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะปลอมเป็นธนาคาร บอกให้เรายืนยันตัวตน บอกให้เราเช็คข้อมูล บอกให้เราโหลดแอปเนี่ยเพื่อทำนู่นทำนี่นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับก็จะเริ่มคุยจากใน Line Facebook TikTok หรือว่าส่ง SMS มานะครับ เพราะว่าคนเชื่อง่ายนึกออกใช่ไหม พอเราพลาดโหลดแอปลงมือถือแล้วเนี่ย แล้วเรากดอนุญาตให้แอปเข้าถึงนู่นเข้าถึงนี่นะครับเขาอ่ะจะล็อกมือถือเราทำให้มือถือเราเนี่ย เราไม่สามารถควบคุมได้ แล้วเขาก็จะควบคุมจากระยะไกลเข้ามาในมือถือเราทำให้เราอ่ะโดนโอนเงินออกจากธนาคารในแอป ทั้งหมดเลยนะครับนะ ซึ่งบอกเลยนะครับว่ามันแก้ยากแล้วเกิดขึ้นเร็วมากๆนะครับ เบื้องต้นนะครับ เวลาคุยสอบถามข้อมูลผ่านแอปเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาส่งลิงก์อะไรมานะครับ อย่าไปกด นึกออกปะลิงก์จากใครไม่รู้เนี่ยอย่าไปกด ไม่ใช่เพื่อนมาเป็นเพื่อนก็อย่าไปกดจะดีที่สุดนะครับ ให้ไปโหลดใน App Store หรือ Play Store เท่านั้นนะ แล้วถ้าเกิดใครพลาดไปแล้วนะครับ ปิดโทรศัพท์ให้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่าเงินคุณในบัญชีเยอะมากนะครับ การ หักโทรศัพท์ทิ้งอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับนึกออกใช่ปะไม่ได้พูดเล่นนะ สมมติคุณมีเงินในบัญชี1ล้าน10ล้านอย่างเงี้ย โทรศัพท์เครื่องนึงเท่าไหร่50,000คุณหักปุ๊บเลย นึกออกใช่ไหมเพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณโดนเขาโอนเงินไปหมดเนี่ย โอกาสได้คืนคือแทบจะเป็นศูนย์นะครับนะ ก็บอกตรงแล้วกันนะ แล้วต่อมานะครับ รีบหาคนที่อยู่ใกล้ๆตัวให้เขาติดต่อธนาคารให้อายัดบัญชีทันทีเลยนะครับนะ แล้วก็สอบถามธนาคารด้วยนะครับ ว่ามีเงินโอนไปหรือยังนะครับ สอบถามวิธีการแก้ไขด้วยนะครับ ว่าต้องทำอะไรต่อต้องไปแจ้งความหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับนะ แล้วก็รีบไปทำเรื่องให้เรียบร้อยด้วยนะครับนะสำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าถามว่าสำคัญแค่ไหนก็เงินคุณนะครับสำคัญหรือเปล่า <laughs> นึกออกใช่ไหม ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับว่าคุณจะไม่โดนมิจฉาชีพหลอกเอาเงินไปอีก1ปีนะครับนะ ก็เอา1ปีนี้ก่อนละกันว่าปีหน้าผมว่าเดี๋ยวมันมีรูปแบบใหม่ๆโผล่มาอีกแน่นอนนะครับนะ ก็ใครเจออะไรเนี่ยมาแชร์ในคอมเมนต์ได้นะครับก็เผื่อผมจะได้ทำคลิปอัปเดตในปีถัดๆไปด้วยนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ดูถึงตรงนี้นะครับก็พิมพ์คำว่าฟังจบแล้วให้ผมชื่นใจอีกทีนึงนะครับนะก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะซื้อของผ่าน Shopee Lazada สมัครสินเชื่อผ่านลิงก์เว็บไซต์ข้างล่างนี้ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับนะก็มีค่าขนมนิดนึงอร่อยๆ <laughs> ยังไงก็ตามนะครับช่องผ่อนยืมกู้ออมถึงจะนำเสนอเรื่องสินเชื่อนะครับแต่ผมไม่ได้แนะนำให้คุณเอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับเราควรจะเอาสินเชื่อเนี่ยไปใช้ในการสร้างรายได้สร้างอาชีพใหม่สร้างธุรกิจใหม่นะครับหรือว่าเราอ่ะมีรายจ่ายฉุกเฉินนะครับอย่างเช่นค่าเทอมค่าเข้าโรงพยาบาลอะไรแบบเนี้ยค่าซ่อมรถเนี่ยคุณถึงจะใช้นะครับถ้าเกิดคุณเอาเงินไปซื้อของที่ฟุ่มเฟือยนะครับซื้อของที่มันไม่ได้จำเป็นนะครับวันหนึ่งเนี่ยคุณต้องขายของที่จำเป็นทิ้ง เพื่อที่เอามาคืนหนี้นะครับก็เป็นห่วงมากๆเลยนะเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับหนี้สินครัวเรือนท่านเรานี่หนักมากเลยตอนนี้ ก็สู้ๆแล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับอุตส่าห์ดูจนจบถึงตอนนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย